สวัสดีครับ บ่าวเป้ ลำดวน channel ครับ มื้อนี้เป็นอังคารแรกของเดือน 6 นะครับ ออกดอนปู่ตาคือเก่าครับ เป็นประเพณีของชาวอีสานเฮานะครับ มื้อนี้พิเศษแน่นะครับ ก็มีการจุดบั้งไฟนำนะครับ มื้อนี้มีพี่น้องมาหลายกว่าซุเทื่อนะครับ มีการจุดบั้งไฟนำนะครับ ส่วนนี้เป็นบั้งไฟนะครับ เพราะว่าน่าจะหลายกว่านี้อยู่ครับ เพราะว่ายังมาบ่ทันครบอยู่ครับ เดือน 6 ของทุกปีนะครับ ก็จะมีการจุดบั้งไฟนำนะครับ เดี๋ยวช่วงจุดก็สิได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนำ ช่วงนี้ก็ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ ก่อนนะครับเด้อ
จุดเทียนทางใต้ให้แน่นี่ ผู้ใดมีไฟ
เด้ นี่บ่ เอ้า มีบ่ล่ะ ไฟแฟลช
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ สัคเค กาเม จะ รูเป สิริขะระตะเฏ จันตะลิกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม พุทธัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา สังฆัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา สาธุ สาธุ เทพเจ้าเทวดา ศาลเจ้าปู่ตาที่สิงสถิตอยู่ในศาลแห่งนี้ก็ดี มื้อนี้วันนี้ ด้วยดอกไม้ธูปเทียน และขอถวายเครื่องเซ่นไหว้ด้วยก็เหล้าไหไก่โต ขอศาลเจ้าปู่ตา ศาลหลักบ้านหลักเมือง พระเจ้าอุปราชราชวงศ์เธอทุกพระองค์
นับเบิ่งบั้งไฟนี่มีจักหาง
สาธุครับ
เป็นข้าราชการทหาร ข้าราชการตำรวจก็ดี ผู้รักษาปกป้องบ้านเมืองประเทศชาติได้ก็ขอให้ได้รับเครื่องเซ่นไหว้ ที่ลูกตาบ้านหลักเมืองมาเซ่นมาไหว้ในมื้อนี้ มื้อนี้ในฤดูกาลเดือน 6
บั้งไฟเบิ่งมันมีจักหาง
เดือน 6 มีบั้งไฟนำ มีบั้งไฟจะมาถวายจุดถวายแสง ขอฝนให้ตกต้องตามฤดูกาล ตามตำนานของโบราณ ว่าเฮ็ดมาลูกบ้านหลานเมืองก็ได้
ให้น้อยนะ สืบสาน แม่นได้นั่น
ได้เฮ็ดนำ ได้ทำตามนำ สาธุ สาธุ ให้รับเอาเครื่องเซ่นไหว้ เครื่องบูชานำลูกนำหลานทุกท่านทุกครัวเรือน ฉันสากร มนต์จันทร์ให้รับเครื่องสังเวยเซ่นไหว้ สาธุ
สาธุ ให้บ้านเฮา
ตัวไหนก็ 24 หาง
อันนี้บักเติงเอาออกมาหรอก แม่ใหญ่ม่อน บักเติงเอาออกมา
เราเอาไป โอ้ย ยังแม่เราเลิกเวลา
เห็นบ่
เอาแม่อย่างนี้แว่วอย่าง
คนหล่อ สุดหล่อ สุดหล่อ
มาเลย มาเลย
อบต. บ้านพระครับเนี่ย
มันก็อยู่ในยูทูบ
โอ้ย มันจะบอกเลข โอ้ มันอยู่นี่คือหยัง
มื้อนี้ก็ไปไล่หาเห็ดนั่นน่ะ
เป็นจั่งใดครับมื้อนี้
สบายใจ
ฮะ
สบายใจ
สบายใจ กะว่าได้จักวิ
บ่ทันฮู้คือกัน
บ่ทันฮู้ โอ้ เพิ่นถามว่ากะว่าสิได้จักวิมื้อนี้ <laughs> ไหนล่ะ ฐานจุดอยู่หม่องใดอะ ฐานจุด
บ่ฮู้เด้อ ควรต้องถามผู้จัดการ
ฐานจุดอยู่ไส อยู่นี่บ่
มาถ่ายมื้ออื่นนะ บ่าวเป๊ะ บ่าวเป๊ะ มื้ออื่น มื้ออื่น ถ่ายมื้ออื่นนะ ถ่ายมื้ออื่น
ไลฟ์สดเลย ไลฟ์สด
ยังทำพิธีอยู่ครับพี่น้อง อีกจักหน่อยก็สิได้เบิ่งการจุดบั้งไฟครับ อังคารแรกของเดือน 6 ปีนี้ปี 2567 นะครับ ก็ทำไปทุกปีนะครับ ทุกหมู่บ้านนะครับ เดือน 6 พิเศษแน่ก็ได้มีบั้งไฟเนาะ
นั่ง นั่ง นั่ง
สั่นแน่นะครับเด้อ บางช่วง
สาธุเด้อ ให้ผู้หารวยงวดนี้ เอาหกโตเลย เอาตัวเดียวดอก
ให้เห็นบรรยากาศรอบๆ
เอา 32 เอาไว้ในเลย
เขาจำได้สามโต เขาจำได้หกโต
ครับ
เอาให้เงินเนี่ย แบ่งเอาเนี่ย
อยู่ทั้งสอง ไม่ได้อยู่ทั้งสอง
ขนาดเราให้เขาขอแทนเนี่ย
โอ้ย ลูกเต้าคือว่าอยู่
เอาก็ยังเสียกันนะบางก็ยังแต่อยู่กาเดียวกันเลย
สวัสดี
เออ จังซี่ยังบ่ย้อนแสง เออ
มื้อนี้เป็นมื้อมันหยังเนาะ คือคนก็หลายแท้
บอกเพิ่นแหน่ติล่ะ
<laughs> บอกเพิ่นแหน่ติล่ะ
เออ จังได๋คือบ่บอกเพิ่น อังคารแรกเดือน 6 คั่นตั๊ว มีบั้งไฟพร้อมเนาะ
แต่ของไอ้ไปเสื่องว่าเดียว
เออ
บ้านละหลังเนาะ
เออ
ไอ้แก่โต
บั้ง บั้งละหลัง บั้งไฟบั้งละหลัง ไก่ไห ไอ้เหล้าไหไก่โต
ประเพณีเดือน 6 อังคารแรกของปี
นี่ทุกหมู่บ้านบ่
โอ้ มีทุกหมู่บ้านครับ ของตำบลครับ มีทุกหมู่บ้านเลย
ทุกตำบลเนาะ อีสานมีทุกตำบลเนาะ คือสิจัดทุกจังหวัดอยู่ดอก
ไอ้ฐานบั้งไฟอยู่ไส
น่าจะอยู่ข้างหลัง
พูดน้ำไม่ล้าง
ฐานบั้งไฟอยู่ท่งนาครับพี่น้อง
เออ บ่ต้องล้าง
ตรงนี้กำลังจะเตรียมการจุด เป็นบั้งไฟน้อยนะครับ ไปแล้วครับ เดี๋ยวบ่เห็นหรอกครับ <laughs> เป็นบั้งน้อยครับ
ปกติมันอยู่เนี่ย
กำลังทยอยกันออกมาครับ มาที่ฐานจุดครับ
เดิน ปกติสู้เนาะ บั้งแดงเนาะ ตัวนี้ขึ้น
เป็นประเพณีของชาวอีสานนะครับ ถือมาอันนั้นบั้งใหญ่ครับ คุณหนูบั้งไฟ
บ่มีเลย
จะได้บาทนี่นะ
เออ เพื่อนขึ้นหมดเลยเนาะ บ่มีสู้เนาะ ก็ว่า
ยังอยู่ฝั่งนึงอยู่ไสบ่ได้ไปหาก่อน
ออกมาอยู่ใกล้ๆ ครับ ย่านคือกัน
ของไผแล้ว ของไผแล้ว
ลงต้ม ลงต้ม ลงต้ม
เพิ่นถือมาแล้ว ผู้ประกวดมา
เตรียมการจุดครับ เด็กเล็กเด็กน้อยก็มี
โอ้ ไปแล้ว ขี่รถไปหานี่ โอ้
นี่โบราณนะ เราสีกับเทปคน ผู้เรียนโบราณมันเนี่ย นี่เขาเอิ้นว่า โอ้ ของ
ใส่บั้งไฟโบราณ
โอ้ โบราณ
บั้งไฟโบราณ
นี่บ่บั้งไฟโบราณ
โอ้ กูหมอนใจเด้อบั้งไฟ
โอ้ บั้งไฟโบราณตัวนี้
โบราณแท้นี่
บั้งไฟโบราณแท้ตัวนี้ แต่ให้เบิ่งใกล้ๆ เนี่ย
นี่บั้งไม้ไผ่นี่
โอ้ย บั้งไฟโบราณนี่
เนี่ยมันหนาคนนำที่ล่ะ ใครหนาคนนำแน่ คนเฮ็ดนำ
ไอ้ตัด ไอ้เจ้าสบับนี่ นี่บ่เจ้าสบับ
อยู่จังหวัดใด
โอ้
ครับ พี่น้อง
แหม่ บั้งไฟโบราณครับพี่น้อง บั้งไฟโบราณ
อยู่จังหวัดศรีสะเกษ
บั้งไฟพัฒนาขึ้นมาจักหน่อย โอ้ PVC เนาะ
โอ้ ทวีพีครับ
ฐานจุดครับ ฐานจุดน้อยๆ ครับ เป็นบั้งไฟน้อยครับ บ่แม่นบั้งไฟใหญ่ บั้งไฟจุดบวงสรวง
ตี 4 ตี 5
ย่าปู่ครับ ย่าพ่อครับ ตัวนี้บั้งไฟเอาใส่ชนวนแน่เนาะ
หนูใส่ชนวนที่เก่า
พอตัวสิเบิ่งนี่
ไทยมีอันนี้นะ
นี่บั้งนี่ไปใส่ชนวนแน่เนาะ
บั้งอันนี้เขา
บ่ได้ใส่ไฟช็อต แบบโบราณ จุดแบบโบราณ
น้องไฟโบราณเนาะ
จุดแบบโบราณครับพี่น้องแบบนี้ บั้งนี้จุดแบบโบราณครับ บ่ได้จุดแบบบั้งไฟใหญ่ครับ บั้งไฟใหญ่เพิ่นใช้ไฟฟ้าช็อตเนาะครับเนาะ แต่นี่เพิ่นจุดแบบโบราณ
เอา ลองเอาลำสูงนี่ บั้งไฟบางนี่บ่ได้พอ 50 หรอก
วิธีการล้างบั้งไฟเนาะ นี่เขาเอิ้นบั้งไฟท่อหยังเนี่ย
นิ้วครึ่ง นิ้วครึ่ง
ฮะ
นิ้วครึ่ง
บั้งไฟท่อนิ้วครึ่ง ท่อนิ้วครึ่ง
จังเลยของเพิ่น บ่มีขวยเลย
ตัวนี้บั้งไฟเขาอยู่ไอ้เนี่ยซื้อ
บั้งไฟขายขึ้นดีดอก ตัวนี้บั้งไฟผลิตเอง ตัวนี้ท่อนิ้วครึ่ง
ของพ่อใหญ่จักบั้ง
สามบั้ง
แล้วสามบั้ง
สองคนนี่
แล้วสามบั้ง ตกใส่เลยหน่อยสามตัว
นี่สามบั้ง
เอาไปเก็บบั้งไฟไง
เออ ไปเก็บ ไปเก็บ ไม่เห็นหยัง เฮ็ดอีหยังบ่ได้
เฮ็ดใส่บั้งกันเลย
ทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับ บั้งไฟ 24 บั้งเพิ่นก็มาเข้าพิธี บางเทื่อเพิ่นก็บ่ได้เอามาจุดนี้นะครับเนาะ เพิ่นจุดแค่ถวายนะครับเนาะ
เจ้าอย่ามาโซฟี่โซฟี่กับข่อยเด้อ
ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ ก็มาถ่ายบรรยากาศซื่อๆ ก็บ่ได้ถ่ายบรรยากาศโดยรวมให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ ก็มีส่ำนี้แหละครับ ประเพณีของบ้านบ่าวเป้ ลำดวนนะครับเนาะ